โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใสปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล
Welcome to my world, welcome to my channel, welcome to Beauty and the Stranger. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติมาที่ Terminal 21 พัทยาค่ะ อันนี้เป็นการมาพัทยาครั้งแรกนะคะ ในรอบ 15 ปี และการมาครั้งนี้นะคะ เราจะไม่ได้มาเล่นๆนะ เราจะมาทำอะไรนั้นที่พัทยา ทุกคน ติดตามกันดูนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ถนนหน้าหาดนะคะ พัทยากลางค่ะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะ เงียบ แต่ ชายหาดนั้นสวยงามมากนะคะ ชายดูชายหาดกันนะคะ นี่ค่ะ ชายหาด แบบไม่มีคนเลย แล้วเราก็ได้นัดพบกับ พี่สาวสองคนผู้มีพระคุณ ของดิฉัน เขามากันแล้วค่ะ จะพาไปรู้จักกันนะคะ ดิฉันจะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีพวกเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ พี่น้ำสวัสดีค่ะ
เธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง
พี่หมีสวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนาน มานั่งโง่ๆใช่ไหมมานั่งโง่ๆใช่ไหม เราให้แดดร่มลมตกสักพักหนึ่งนะคะ จะพาไปเดินเลาะริมหาดค่ะ ทะเลยามเย็นนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ที่หาดจอมเทียนแล้วนะคะ เสียงคลื่นดังนิดนึง นี่ อยากบอกทุกคนว่า เห็นไหม เนี่ย ช้อนเชิญอะไรพวกเนี้ย ถ้าใครมาเที่ยวอ่ะ ช่วงนี้มันหมดโควิดแล้วอ่ะ ช่วยกรุณารักษาความสะอาดนิดนึงนะคะ อย่าทิ้งอะไรลงไปในน้ำทะเลเลย ตรงช่วงล็อกดาวน์โควิดเนี่ยทะเลสวยมาก ตอนนี้ชายหาดเริ่มกลับมาสกปรกอีกแล้วนะคะ ขอความกรุณาทุกคนเลย เนี่ยเริ่มมี แบบว่าพลาสติกนะคะ
เปิด Facebook นะครับ แล้วก็เช็คอินเลยครับ
ค่ะ
มีถึงสิ้นปีครับ
ดีมากเลยค่ะ
ในการช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ
เดี๋ยว ค่ะขอ
เสร็จแล้วก็มาด้านนี้เลยเช็คอินคนเดียวครับ
ไกด์นั่งเรือไปด้านหลังไหมครับ นั่งเรือไปไหม อ๋อโอเคครับผม
ตอนนี้เราจะไปนั่งเรือนะคะ
ครับผมลองหัวครับโอเค
ตรงนี้ได้ไหม
แนะนำตัวนะคะ หนูชื่อกระเต็นค่ะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลพี่ๆตลอดเส้นทางการเดินทางเนาะเราก็จะมีกัปตันนะคะ กัปตันขี้เมาของหนู กัปตันหนุ่มนะก็เป็นคนที่จะคอยขับเรือพาพี่ๆไปยังด้านหลัง กิจกรรมของตลาดน้ำจะมีหลายกิจกรรมค่ะ ไม่ว่าจะนั่งเรือสะเทินนั่งเรือพายนะคะ โหนสลิง ชมการแสดงทั้ง 4 ภาค แล้วก็ชมมวยทะเลค่ะ ด้านใน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะเข้าสู่ในโซนของหมู่บ้านวิถีไทยนะคะ แล้วก็จะมีโกดังที่เก็บเรือสะเทินแบบนี้ด้วย เรือแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเรือเอี้ยมจุนเป็นเรือในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ คือเรือเอี้ยมจุนเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นเรือที่โชคดีมากเลย เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเขามีสงครามกันอะทุกอย่างเสียหายหมดยกเว้นเรือทั้ง4ลำก็คือเรือเอี้ยมจุนจะมีทั้งหมด4ลำนะคะ หลังจากที่สร้างตลาดน้ำนะคะ เขาจึงเอานำเรือทั้ง4ลำนี้มาที่นี่ แล้วก็เพิ่มนวัตกรรมเข้าไปโดยการใส่ล้อเข้าไปเพื่อที่เขาจะได้วิ่งบนบกก็ได้ แล้วก็ลงน้ำได้เหมือนกันค่ะ ส่วนในโซนที่เป็นหมู่บ้านเนี่ย นอกจากเราจะได้เที่ยวชมแบบสนุกสนานแล้วนะคะ เรา จะได้ความรู้ด้วย เพราะว่าในโซนที่เป็นหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีแยกเป็นจุดๆไว้ประมาณ 20 จุด ซึ่งในแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีความรู้สอดแทรกเข้าไปด้วยนะคะ เช่น จะมีจุดที่สอนเราทำลูกประคบ แล้วก็จะมีการดำนาปลูกข้าว ในแต่ละจุดก็จะมีวิทยากรให้ความรู้ว่าข้าวคืออะไรมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี ทอผ้า ซึ่งทอผ้าเนี่ยเขาก็จะเป็นไหมอะค่ะพี่เขาก็จะให้เราดูที่เป็นวัฏจักรของไหมเลยตั้งแต่นอนเป็นไข่เป็นผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ไฮไลท์ในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นการแสดงโชว์มวย จะเป็นการต่อยมวยกันจริงๆ แบบอารมณ์แบบนักมวยไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่มีความน่าสนใจก็จะเป็นกระเหรี่ยงคอยาว ก็จะเป็นกระเหรี่ยงจริงๆนะคะ ซึ่งในปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะหาดูได้ยาก เพราะว่าในปัจจุบันนี้หลายๆหลายๆคนทางเผ่าเขาเนี่ยเขาจะคิดแล้วว่าการที่เขาใส่ห่วงที่คอเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขาสะดวกสบาย นอกจากนี้ก็จะมีการแสดงโชว์ค่ะ โชว์รำไทยทั้ง4ภาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในแต่ละสัปดาห์ก็จะเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไป เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็กำลังจะลงน้ำเมื่อกี้เราขึ้นมาจากน้ำแล้วเรากำลังจะไปลงน้ำกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปด้านหลัง ซึ่งถ้าเป็นจากด้านหลังเราจะต้องเดินตามลูกศรสีเขียวใช่ไหมคะ เดินตามลูกศรสีเขียวเพื่อไปบริเวณด้านหน้า ลูกศรนั้นจะทำให้เราเดินเที่ยวชมแบบครบเลยแล้วก็ไม่หลงด้วย นะคะด้านซ้ายมือของทุกคนอันนี้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะเราจะเรียกว่าหมู่บ้านบัวตองตึงนะคะ สำหรับตลาดน้ำนี่ค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะประมาณ100ไร่ได้นะคะอยากให้เที่ยวชมให้ครบเนาะก่อนที่จะเกิดโควิดเนี้ยจะมีร้านค้ามากกว่า500ร้านค้าเลยนะคะเป็นร้านค้าที่อยู่บนบกแล้วก็จะเป็นร้านค้าที่เป็นเรือที่จอดเทียบท่าขายของนะคะที่หนูแจ้งไปโหนสลิงอันนี้ค่ะจะเป็นหอโหนสลิงสูงประมาณสักตึก5ชั้นได้มั้งคะเนาะเป็นแบบไปแล้วก็กลับจะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวให้ความน่าสนใจ สำหรับด้านหน้าเราจะเป็นสะพานขาวค่ะเราจะเรียกว่าสะพานแห่งรัก Bridge of Love อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะคล้องกุญแจอารมณ์แบบเกาหลีเลยอะค่ะคล้องกุญแจแล้วก็โยนลูกกุญแจทิ้ง
แล้วกุญแจไปไหนแล้วคะ
ณปัจจุบันคือตอนนั้นตลาดเป็นอะไรที่บูมมากคนเยอะมากห้อยเยอะเกินไปแบบว่าไม่น่าจะไหวก็เลยยกเลิกไปเนี่ยค่ะจะสังเกตตรงนี้จะเป็น กุญแจใหญ่ๆ
อ๋อ
แล้วก็ด้านซ้ายมือของพี่ๆอันนี้จะเป็นอาคารไม้กฤษดาดอยซึ่งเป็นร้านอาหารติดแอร์เป็นอาหารไทยสี่ภาคแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ นอกจากเรือสะเทินแล้วเรายังมีรถสะเทินนะคะพี่สนใจนั่งไหมคะ2 คน2 คนครึ่งชั่วโมง250 บาทอันนี้เขาจะให้เราขับเอง ถ้าพี่ๆอยากเปลี่ยนบรรยากาศสามารถนั่งรถไฟมาจอดมาลงที่นี่ได้นะคะ มาลงได้เหมือนกันแต่ว่าเราซื้อที่นี่ซื้อตั๋วที่นี่ไม่ได้เราก็ต้องซื้อแบบไปแล้วก็กลับมาก่อนจากสถานีนั้นๆ
และตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เลิศที่สุด นั่นก็คือจุดรับประทานอาหารนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือหลากหลายนะคะ มีดนตรีสดด้วย
เชิญเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายข้างบนด้วยนี่ก็ได้ อยากจะเก็บภาพถ่ายอยากจะถ่ายรูปบนรถรางยินดีนะพี่นะรถเที่ยวมหาสนุกนะครับ
เฮ้ย
อันนี้ครบยังครับ
ครบแล้วค่ะ
โอเคนะครับเราเป็นรถที่นักท่องเที่ยวทุกท่าน ที่มาท่องเที่ยวจะสามารถนั่งได้หมดนะครับเราจะพาท่านเนี่ยเข้าสู่ตลาดไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังนะฮะหรือว่าด้านข้างๆเนี่ยเราเป็นรถที่วิ่งวนเป็นรถเป็นวงกลมนะฮะ
เอ๊ะ ดีงามมากเลยค่ะ นี่ถ่ายรูปได้ด้วยนี่เป็นไง นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ
นะฮะ นี่แหละที่ผมบอกตรงนี้เป็นหมู่บ้านวิถีไทยนะคะเป็นบ้านที่เราย้อนยุคสมัยกรุงศรีอโยธยาด้านในจะเป็นทางเดินมีกะเหรี่ยงคอยาวมีบ้านเรือนตายายของบ้านกำนันเชื้อผมนะเป็นตากายายผมก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะฮะด้านในจะเป็นทางเดินนะครับผม
เลิศ
เชื่อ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  นะครับเป็นการนั่งรถรางไม่ต้องลงเดินนะฮะก็เนี้ยจะได้รู้แหล่งว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในโซนของการความเป็นไทยๆเรานะฮะส่วนตลาดก็จะอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เชื่อเชื่อ จะ เชื่อเชื่อ
แล้วลูกหมีสโม่ไปทำ
นี่นะครับ รถรางนี้คือวิ่งเป็นวงกลมนะฮะก็สามารถที่จะขึ้นได้ตลอดนะครับ เราวิ่งกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้จะเป็นโซนด้านหลังตลาดเรานะครับ ก็จะเป็นอาคารหลังใหญ่ที่สุดในตลาดเราก็จะเป็นอาคาร2ชั้นอาคารเรือนไม้ ด้านล่างนี้จะเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นสำนักงานเรานะครับ
เลิศหญิงพยากรณ์ไม่ต้องพูด
อันนี้ก็เป็นการที่เรา
แล้วก็ขอจบทริปพัทยาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนใน episode นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนนะคะ ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ subscribe ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย มีโปรโมชั่น นั่งเรือฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนะคะ ใครจะมาก็มากันเลยนะคะ ที่ตลาดน้ำสี่ภาคนะคะ มากันได้เลยค่ะ